นะเมื่อมารับวัฒนธรรมต่อๆกันมาเนี่ยเราจะบอกได้ไหมว่า วัฒนธรรมในท้องถิ่นของเขมรเดิมเนี่ย มันมีรากเหง้ามาจากอินเดีย เราบอกพูดได้
เอาเนี่ยอืม
แต่ว่าวัฒนธรรมที่มันถือกำเนิดที่เขมรเนี่ย แม้มีรากเหง้าแต่มันก็มีการเขาเรียกอะไรการพัฒนาวัฒนธรรมตรงนั้นน่ะในท้องถิ่นตรงนั้นจนกระทั่งเป็นวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่น ที่ถือกำเนิดขึ้นที่เขมร
อืม
แต่เผอิญเขมรเนี่ยมันอยู่ในภาวะสงคราม
อืม
นานมากจนกระทั่งครูภูมิปัญญาครูโขนครูดาบครูมวยเนี่ยได้เสียชีวิตไปในระหว่างสงครามกลางเมืองของเขมร
อืม
จนจบหมดสิ้นนั้นเขมรจึงอะไร จึงอยู่ในภาวะที่เขาเรียกว่าความเสื่อมสลายทางวัฒนธรรม
อืม
นะมวยไทยเนี่ยเหมือนกัน เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่ามวยไทยเนี่ยเรารับอิทธิพลมาจากอะไร
อืม
แต่สิ่งที่เป็นองค์ประกอบของมวยไทยเนี่ย เราจะพูดถึงเรื่องสิ่งที่เป็นองค์ประกอบก่อน เพลงที่ใช้บรรเลงในมวยไทยเนี่ยเราใช้เพลงอะไรครับ
สลามา
สลามานี่มันจากไหน เป็นเพลงที่มาจาก ของชวา
ของชวา
เพลงสลามาปี่ชวากองแขกนี่มาจากไหน
ก็ชวาตามชื่อเลย
ปี่ชวามาชวากองแขกเนี่ยนักวิชาการบางท่านบอกมาจาก มาลายูบางท่านก็บอกว่ามาเป็นของพวกแขกจาม นะ กระจับที่นักมวยไทยใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยต้นแบบมาจากครูแอร์ม่วงดีได้เอาต้นแบบมาจากชวา
อืม
นะดังนั้นวัฒนธรรมเนี่ยที่มันถือกำเนิดขึ้นในดินแดนสยามโดยเฉพาะวัฒนธรรมการต่อสู้มันได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาในดินแดนสยามถึงแม้ได้รับอิทธิพลมาจากที่อื่น แต่ว่าเมื่อมันถือกำเนิดขึ้นที่ใดเจริญรุ่งเรืองณที่แห่งหนตำบลใดมันคือวัฒนธรรมท้องถิ่นของชนชาตินั้นๆนั่นเอง
อืม
และนี่พิชัยสงครามที่คนเขมรบ้านครัวเนี่ยคนจามบ้านครัวเนี่ยใช้กันเนี่ยนะเมื่อบรรพบุรุษของครูมัดเนี่ยอพยพมาจากกำปงธมกำปงโสมเนี่ย นะวิชาดาบวิชามวยที่ครูมัดเอามาสอนเนี่ยมีคนถามว่าแล้วมันเป็นวิชาเขมรไหมมวยโบราณตำรับพญาราชบังสัน นะ ครูมัดเองเนี่ยก็ตอบยากนะเพราะว่าบรรพบุรุษนะอพยพมาตั้งแต่รัชกาลที่1ที่3จนทุกวันนี้เนี่ยมันถึงรัชกาลที่10เข้าไปแล้วไอ้วิชามวยและดาบที่สอนเนี่ยถึงแม้มีรากเหง้ามาจากชนชาติจาม นะที่พูดเขมร นะแต่มันได้ถูกพัฒนาต่อยอดมาในดินแดนสยามเนี่ยนับเป็นร้อยปีมันคงจะไม่เหลือเค้าเงื่อนของความเป็นแขกเขมรอีกต่อไปวัฒนธรรม ของ เขมรบ้านครัวเนี่ยทุกวันนี้มันก็คือวัฒนธรรมที่ผสมกลมกลืนของความเป็นชาติพันธุ์ของสยามโดย สมบูรณ์แบบจนเรากลายเป็นคนไทย 100% อาจจะกล่าวได้ว่าเราเป็นคนไทย 100% และวัฒนธรรมที่ตกทอดมาถึงเราเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ในความเป็นคนไทยถึงแม้จะมีเชื้อสายเขมรบ้านครัวก็ตาม